สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้นะคะพบกับคุณครูนุชนะคะในวิชาภาษาไทยช่วงบ่ายนะคะวันนี้นะคะคุณนุชก็มีเรื่องสระอานะคะมาฝากเด็กๆนะคะให้เด็กๆได้เรียนกันในชั่วโมงนี้นะคะและในวันนี้นะคะ ครูนุชก็มีคลิปวิดีโอนะคะเกี่ยวกับเรื่องคำสระอามาฝากเด็กๆด้วยถ้าพร้อมแล้วไปชมเลยค่ะ
ที่ลักษณะ เส้นเล็ก
การแจกลูกสะกดคำสระอา
จะเป็น
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้รู้จักกับพยัญชนะที่เป็นอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำไป น้องๆจำได้ไหมคะ ว่าพยัญชนะที่เป็นอักษรกลางมีอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ พยัญชนะที่เป็นอักษรกลางคือ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา
ไปนะ
ตอปะตัก บอใบไม้
ยิ้มก็ไม่ติด ยิ้มก็ไม่ติด
ปอปลา ออ่าง และยังมีใครจำได้ไหมคะ ว่าสระตัวนี้คือสระอะไร และอ่านว่าอะไร ใช่แล้วค่ะ สระที่น้องๆเห็นคือสระอา อ่านว่า
อ
อา
อา
สระอาค่ะ
สอา
เอ๊ะ ถ้าเราเอาพยัญชนะที่เป็นอักษรกลางมารวมกับสระอาล่ะ จะเป็นยังไงนะ ตามไปดูกันเลย
โกอากา
กา
โกอากา
ว่า กา มาจาก กอไก่ ผสมกับ สระอา สะกดว่า กอ อา อ่านว่า
อา กา
กา
กา กา
จา
จออาจา
คำว่า จา มาจาก จอจาน ผสมกับ สระอา สะกดว่า จอ อา อ่านว่า จา
จา
า
ดออาดา
ดออาดาครับ
มาจาก ดอเด็ก ผสมกับ สระอา สะกดว่า ดอ
ดออาดา
อา อ่านว่า ดา
ดา ดา
ดออาดาครับ
ตา
ตออาตา
คำว่าตา มาจากตอเต่า ผสมกับ สระอา สะกดว่า ตอ อา
ตอ
อ่านว่า
อาตา
อา
ตา
ตออาตาครับ
บา
ปออาปา
บออาบาครับ
มาจาก บอใบไม้ ผสมกับ สระอา
บอ อาบาครับ
สะกดว่า บอ อา
บอ
อ่านว่า
อาบา
บา
บออาบา
ปา
ปออาปา
ปออาปาครับ
คำว่า ปา มาจาก ปอปลา ผสมกับ
ปอ อาปา
สระอา สะกดว่า
ก็กลายเป็น
ปอ อา
ปออาปา
อ่านว่า
ปา
อา
ปออาปาครับ
อา
โออาอา
อาอาอาครับ
คำว่าอา มาจาก ออ่าง ผสมกับ สระอา
ขอ
สะกดว่า
อา
อ
อา
อา อ่านว่า อา
อาอาครับอาอาอาอืม
จากลูกสะกดคำที่มีสระอาแล้ว เรา
อ่าเด็กๆคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องคำที่มีสระอาผสมกับพยัญชนะไปแล้วใช่ไหมคะ
สนุกมาก
อ่าทีนี้เรามาดูหน้าสิบสี่เด็กๆเปิดหน้าสิบสี่นะคะ
ครับสนุกมาก
เปิดหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้าสิบสี่นะคะ ใครเจอแล้วนะ ทีนี้เรามาดูนะคะ หน้านี้นะคะข้อที่สิบนะคะให้นักเรียนนับจำนวนภาพที่กำหนดนะคะ
ก็ถึงแล้วไง ถึงแล้ว
แล้วเขียนเลขไทยให้ถูกต้อง อ่ะเด็กๆดู ดอกกุหลาบนักเรียนนับซิว่ามีกี่ดอก
เดี๋ยวเลขไทยถูกต้อง
เร็ว นับเร็ว
หนึ่ง
ใครนับก่อนแสดงว่า
สอง
หนึ่งดอก
เด็กๆมีความว่องไวในการ
อ่าหนึ่งดอกเจ็ดดอกค่ะ
ดอกค่ะ
ใช้ไหวพริบนะคะ ในการดู
เจ็ดดอกค่ะ
อ่ะดูนะคะ ใส่เลขเจ็ดไทยลงไปเลยลูก ต่อไป ส้มเด็กๆ
คุณครูค่ะเริ่มเรียนยังคะ
เรียนอยู่ค่ะ ส้มมีกี่ผลคะ หน้าสิบสี่นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้คุณนุช
ผล
คุณนุชกำลังสอนหน้าสิบสี่อยู่นะคะ เด็กๆที่เข้ามาใหม่ อ่ะ ส้มมีเจ็ด ส้มมีกี่ผลนะ
เลขเลขเจ็ดไทยเป็นไง
กี่ผลคะ อ่ะ มีคนตอบแปดผล
แปดผลค่ะ
อ่ะ ถูกต้องค่ะ เด็กๆใส่เลขแปดไทยลงไปเลย ต่อไปตัวอะไรคะเนี่ย กระรอก กระรอกมีกี่ตัวลูก
สี่ตัวค่ะ
อ่า มีคนตอบถูกนะคะ ใส่เลขไทยลงไปให้สวยงามนะคะ ต่อไปแอปเปิลมีกี่ผลลูก
เก้าผลค่ะ
อ่า แอปเปิลนับใหม่ แอปเปิลกี่ผล
เก้าผลค่ะ
อ่า ลองดูเฉลยถูกต้องค่ะ
เร็ว
แสดงว่าเด็กๆนับถูกต้องนะคะ อ่ะ ต่อไปนกมีกี่ตัวลูก
สองครับ
อืม อ่า มีคนตอบห้าตัวมาถูกต้องค่ะอ่ะเด็ก
คุณครูค่ะเล่มไหนอะคะ
เล่มสีเล่มเดิมค่ะ เด็กๆ วันนี้เรียนอยู่หน้าที่สิบสี่นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ลูก
ส้ม
เด็กๆเปิดหน้าสิบสี่
ภาษาภาษาใช่ไหมคะ
อ่ะครูไปหน้าต่อไปเลยนะ เดี๋ยวไม่ทันเวลา อ่ะ ทีนี้เด็กๆเปิดมาหน้าที่สิบหกเลยค่ะ
แปดค่ะ
ใครที่เสร็จแล้วเปิดมาหน้าสิบหกนะคะ ครูนุชจะอ่านให้ฟังนะ เรื่องความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องสระอา หน้าสิบหกนะคะ สระอาเป็นสระเสียงยาวนะคะ นักเรียนลองพูดสิคะ อา ลองพูดสิออกเสียงอาดิ อา ยาวไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นสระอาเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ
ยาว
เสียงยาว
อย่างยาวครับ
ค่ะ
ค่ะ
วิธีเขียนสระอาให้ลากเส้นจากบนนะคะ ลงล่างตามสูตรตามลูกศรนะคะ ดังนี้นักเรียนดูเห็นไหมคะ ลากจากข้างบนลงมาเวลาเด็กๆเขียนสระอาเห็นไหมลูก อย่างนี้นะคะ ต่อไปเขียนสระอาไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นด้วยนะคะ
ตัว
เช่นคำว่ากาเด็กๆสังเกตสระอา
ตัว
จะอยู่ข้างหลังพยัญชนะใช่ไหมคะ ต่อไปถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัวให้เขียนสระอาไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะ เช่น มีพยัญชนะต้นคำว่าหอหีบกับนอหนูใช่ไหมคะ
นกมี
เราเติมสระอาลงไปก็จะอ่านว่า
นกมี ตัว
หอนออา หนา ใช่ไหมคะ เด็กๆดูตามนะ
นกสี่ตัวนะ
เด็กๆจะได้เข้าใจคำ
แอปเปิ้ล
การใช้คำสระอาได้มากขึ้นนะคะ ต่อไปพยัญชนะที่อยู่ข้างข้างหลังสระอาเราเรียกว่า ตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่าบ้านเห็นไหมลูก จะมีนอหนูนี่นะคะ
ห้องเรามีเรื่อง
อยู่ข้างหลังสระอา
คุณครูค่ะหนูไม่รู้ว่าเล่มไหนอะค่ะ
เล่มนี้ค่ะลูก
สี่อัน อันหกอันเจ็ดอันแปดอัน รู้แล้วค่ะ
อ่ะ อ่า มีคำว่า นอหนูใช่ไหมลูกอยู่ข้างหลังสระอาใช่ไหมคะ จะอย่างนี้เราจะเรียกว่านอหนูเป็นตัวสะกดแต่เวลาสะกดสระอาก็ต้องสะกดให้ถูกต้องด้วยนะคะ คำนี้ก็จะสะกดว่าบออานอบานไม่โท บ้านนั่นเองนะคะต่อไปคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะและมีตัวสะกดด้วย เด็กๆดูนะคะเช่นคำว่าปราบเห็นไหมคะ จะมีพยัญชนะต้นอยู่ข้างหน้าสระอาสองตัวมีปอปลากับรอเรือและตามด้วยสระอาใช่ไหมคะมีตัวสะกดไหมเอ่ย มีไหมดูดิ เด็กๆใครตอบครูได้มีตัวสะกดไหมเนี่ย มีตัวสะกดนะคะคือตัวบอใบไม้สะกดนั่นเองนะคะ เราจะอ่านว่าปรอาบอ ปราบใช่ไหมคะอันนี้เป็นคำที่มีพยัญชนะต้นอยู่ข้างหน้าสองตัวนะคะอ่ะใครเข้าใจแล้วเราไปต่อเลยนะคะ
ไหนวะ
เห็นไหมคะเด็กๆสระอาใช้ไม่ยากเลย อ่ะให้นักเรียนนะคะฝึกอ่านสะกดคำสระอาอ่ะเด็กๆปิดไมค์อ่านเลยนะลูกนะไม่ต้องเปิดไมค์อ่านตามคุณครูนะ
นี่ลง
ปิดไมค์นะคะเดี๋ยวเราจะอ่านกันกาสะกดว่า
หมา
กออากา ต่อไปนะคะ ป่า
คำไหนล่ะ
สะกดว่า ปออาปาไม่เอกป่า
ไอ้มอมมันเนี่ย
เด็กต้องฝึกอ่านนะต่อไปยาย
ปลา
สะกดว่ายออายอยาย
ป๋าไม่เอก
ไปนะคะหมา
อา
หมาสะกดว่า
ได้
หมาสะกดว่าหอมออาหมา
หอมออาหมา
เด็กๆดูตามครูได้นะคะอยู่หน้าสิบเจ็ด
หมา
ต่อไปบ้าน
หอมออาหมา
สะกดว่าบออานอบานไม่โท บ้าน
บาย
บอ
หมายสะกดว่า
อานอบานไม่โทบ้า
หอมออายอหมาย อ่ะเด็กๆไปทบทวนอ่ะอีกรอบนะคะเดี๋ยวคุณครูนุชจะข้ามไปก่อนเนาะเรื่องนี้เด็กๆต้องฝึกหัดสะกดอ่านบ่อยๆนะคะเด็กๆจะได้อ่านหนังสือได้คล่องได้เก่งขึ้น
ฮ่าฮ่า
อ่ะต่อไปยังอยู่ที่หน้าสิบเจ็ดเหมือนเดิมนะคะเด็กๆอ่ะ คำสั่งนะคะให้คำชี้แจงให้นักเรียนฝึกอ่านคำนะคะในชีวิตประจำวันอ่ะเด็กๆอ่านตามครูเลยนะ คำ
รอ
อืม
แรกนะคะดูตามครูเลยนะคะ
รออา
หน้าสิบเจ็ด
อา
อาลอ
ครูจะอ่านครูจะอ่านคำเลยนะคะให้เด็กๆไปฝึกสะกดเองนะ อ่ะคำที่หนึ่งเด็กๆอ่านตามครูเลยนะลา
ไม่ให้ลูกน้องมา
ต่อไป มา ไปนะคะอา
มีลูกน้อง
ย่า
อาอาอา
ช้า
อา
คะ
ขาน
ไม่ตอนเนี้ย ไม่ค่อยเห็นหัวหรอก
ปาก
<laughs>
ขาด
อา
ต่อไปนะคะ ล้าง ต่อไปนะคะ
ล้าง
ร้าน ต่อไปนะคะ กวาด ต่อไปนะคะ คราบ ต่อไปนะคะ กราบ ต่อไปนะคะ หลาย คำต่อไปนะคะ หน้า ต่อไปนะคะคำที่มีสองพยางค์นะคะ เด็กๆฝึกอ่านตามคุณครูและเด็กๆไปฝึกสะกดคำที่มีสระอานะคะ ปลากราย ไปนะคะ หยาบคาย ต่อไปนะคะ ปราบปราม ต่อไปนะคะ หน้าหนาว ต่อไปนะคะคำที่มีสามพยางค์นะคะสามคำนะคะ ตาหาปลา ต่อไปนะคะปลาอยู่นา ต่อไปนะคะ นามีข้าว คำสุดท้ายค่ะ ข้าวสีขาว ในหน้านี้ให้เด็กๆนะคะ ไปฝึกอ่านสะกดคำที่มีสระอาด้วยตัวเองนะคะ คุณนุชเชื่อว่าเด็กๆป .หนึ่ง น่าจะอ่านคำที่มีสระอาสะกดได้ทุกคนเลยอ่ะเรามาดูหน้าต่อไปเลยนะลูก อ่ะต่อไปให้เด็กๆเปิดหน้าสิบแปดนะคะ หน้าสิบแปดลูก
ครูคะเราทำแล้วค่ะ
ให้เด็ก ให้นักเรียนเติมสระอาและฝึกอ่านคำอ่ะคำที่หนึ่งเติมสระอาไป เราก็จะอ่านว่าอะไรคะ อ่ะใครสะกดได้
เปิดเปิดแล้ว
ตา
เติมสระอาไปตออา อา
อา
เก่งมากลูกต่อไปคำที่สอง
โออานา
นะ
ปอรออาปลานะคะ เติมสระอาไปด้วยนะลูกนะ ใส่ไปเลยนะคะ
คุณสลักนะ
คำที่สาม
ห้า
สะกดค่ะ
โออางา
งออางา ต่อไปคำที่สี่คำนี้ลูก
นออานา
เติมสระอาไป สะกดว่านออานา
นออานา
ต่อไปคำนี้ลูก เติมสระอาลงไปเราจะอ่านว่าอะไรคะ
เอกว่าว
อ่านว่าว่าวเวลาสะกดสะกดว่าอะไร
ว้าว
วออาวอวาววาวไม่
เอก
ว้าว
เอก ว่าว
ว้าว
ว้าว
นะคะอ่ะต่อไปคำสุดท้ายคำว่า
หออาผ่าไม่โทผ้า
คำนี้อ่านว่าอะไรลูก ผ้านะคะ อ่านว่าผ้า เวลาสะกดเราจะสะกดยังไงผออาผา
มาผ้า ผ้า
ผออาผาผาไม่โท
ผ้า
ผออาผาผาไม่โทผ้าอ่ะเด็กๆใครเขียนเสร็จแล้ว ใครเขียนเสร็จแล้วเราไปต่อเลย
อะไรตอนนี้คุณกำลังเรียนอยู่
ต่อไปอยู่หน้าสิบแปดลูกหน้าสิบแปดนะคะ ข้อสาม ให้นักเรียนเติมวรรณยุกต์นะคะ เอกโทแล้วนะคะ ให้ถูกต้องให้มีคำมีความหมายนั่นเองนะคะอ่ะเด็กๆดู รูปนี้คำนี้เติมไม้เอกหรือไม้โท ใครตอบได้นี่ รูปนี้เติมไม้เอกไม้โทคะ
อ๋อ
คำนี้จะต้องเป็นไม้เอก
ครับไม่เอก
อ่ะใส่ไม้เอกลงไปนะคะ ก็คือป่านั่นเองนะคะ เป็นคำว่าป่าแล้วนะ ต่อไปคำนี้เด็กๆใส่ลงไปลูก อะไรคะไม้
ฟ้า
ไม้เอกหรือไม้โทคะไม้โท
ไม้โท
เด็กๆออกเสียงด้วยนะ
ฟ้าไม่ถูฟ้า
เด็กจะได้รู้จักไม้เอกกับไม้โทนะคะ อ่านว่าอะไรลูกเติมไม้โทลงไปอ่านว่าฟ้า
ฟ้า
ต่อไปคำนี้ลูก นกมีกี่ตัว เติมอะไรลงไป ไม้โท
โอ
อ่านว่าอะไรคะ
โท
อ่านว่าห้า
ไม่โท
เติมไม้โทลงไป อ่านว่าห้า ต่อไปคำนี้ลูกเติมอะไรลงไป
ห้า
คำนี้เติมอะไรลงไปคะ
ไม่โท
ไม้เอกหรือไม้โท
ไม่
ไม่โท
ไม้โ
โท
ครับ
ท เก่งมากค่ะ
ไม่โท
อ่านว่านาข้าว ไม้โทนะคะ
โนอา
อ่ะ ต่อไปมาดูคำนี้ นี่นี่ไม้เอกหรือไม้โทคะ ที่คุณนุชวงกลมอยู่
ไม่โทร
ไม้โท
ไม่โท
ค่ะ หญ้า คำว่าหญ้าเติมไม้โทเก่งมากลูก ต่อไปคำนี้ตัวอะไรเอ่ย เติมไม้เอกหรือไม้โท
ไม่โทร
ไม้
ไม้
ไม้โท
โทครับ
โท
อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า อ่านว่าอะไรคะคำนี้ อ่านว่าช้าง
ไม่โทช้า
ช้าง
อ่ะ ต่อไปตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย เนี่ยเนี่ยที่
ไม้โท
เติมไม้เอกหรือไม้โทคะ
ไม้โท ครับ
ถ้าเติมไม้โทลงไปอ่านว่า
ไม่
ม้า
มามาไม้โทม้า
ใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปคำสุด อีก อ่าไม่ใช่คำสุดท้าย
บ้าน
อ่ะ ต่อไปคำว่าอะไรลูกนี่นี่คำนี้
หลังคา
ไม่โทรกับไม่
ไม้โท
เติมไม้โทกับไม้อะไรคะ
เอก ไม่เอก
ไม่โทไม้เอก
ไม้โทกับไม้เอก อ่ะ ไม้โทแล้วก็ไม้เอกใช่ไหมคะ ไม้โทอ่านว่าหน้าใช่ไหมคะ ไม้เอกอ่านว่าต่าง รวมกันเป็นคำว่าหน้าต่าง
หน้าต่าง
อ่ะ ต่อไปคำสุดท้ายของหน้านี้
หลังคา
รูปนี้เป็นรูปอะไรคะ ไม้เอกหรือไม้โท
เออ ไม้
บ้านเก่ง
ไม้โท
ไม้โท
มากอ่ะเติมไม้โทค่ะ
ครับ
ไหนใครเสร็จแล้ว บ้านเติมไม้โทนะคะ เด็กๆรู้จักคำที่ใช้ไม้เอกไม้โทได้ถูกต้องนะคะ เก่งมาก อ่ะ ทีนี้เรามาดูหน้าต่อไปลูก ให้เด็กๆดูหน้าสิบเก้า
เก้า
หน้าสิบเก้านะ เด็กๆดูนะคะ เขาบอกข้อสี่ให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้อง หน้าสิบเก้าอ่ะ ดู ตัวนี้เป็นรูปนี้เป็นอะไรคะ
นี่
ครับ
รูปอะไร
เป็นที่หมดแล้ว
รูปอะไรใครตอบได้ รูปหีบก็คือหอหีบ รูปตัวนี้คือคำที่มีสระอาใช่ไหมคะ
หา
สระอา และตัวนี้คือรูปอะไรคะ เด็ก
ตัวเลขครับ
ดอเด็กค่ะ
ก็คือดอเด็ก อ่ะ ทีนี้เรามาดูดิว่าสะกดคำรวมกันนะคะ จะเป็นคำว่าอะไร
เดี๋ยวไอ้อ่านไปแล้วเลยจะให้มันอ่านต่อเลย
อ่านว่าอะไรคะ
หาดค่ะ
อ่านว่าหออาดอหาด
หออากอ
อ่ะเด็กๆเขียนลงไปเลยนะคะ
นาโด เขียนเลยเขียนเลย
ต่อไป ข้อนี้
เขียน
หออา
รูปนี้เป็นตัวอะไรคะเด็กๆ เสือ ก็คือสอเสือใช่ไหมคะ
เสือ
ต่อไปเป็นคำ
เสือค่ะ
สระอา ต่อไปหนู หนูก็คือตัวอะไรลูก นอหนู อ่ะเรามาดูซิว่าผสมคำกันแล้วจะเป็นคำว่าอะไร
นี่อะไร เป็น
อ่านว่า สาร สออานอ
นอ
สาร
อ่านี่
สาร
นี่อะไร
อ่ะเด็กๆเขียนลงไปเลยนะ
เขียนสอเสือ
เขียนให้ถูกต้องให้สวยงามนะลูกอย่าลืมนะ พยัญชนะไทยต้องมีหัวทุกตัวนะคะ
สระอา
พยัญชนะนะ ดูนะ พยัญชนะเห็นไหมลูก
สระอานอนหนู
อ่ะต่อไป ตัวนี้เป็นตัวอะไรคะ กอไก่
ไก่
ไก่ก็คือกอไก่สระอา อันนี้มีไม้โทด้วยนะ เด็กๆ มีวรรณยุกต์โทด้วย ต่อไปงูก็คือตัวงองู อ่ะผสมคำการกันเป็นคำว่าก้างนะคะ
มาต่อเลย
อ่ะต่อไปตัวนี้เป็นตัวอะไรลูก ลิง ก็คือลอลิงสระอา
ข้าวโพด
ตัวนี้เป็นบอใบไม้ใช่ไหมคะ ใบไม้ก็คือรูปบอใบไม้เป็นคำว่าลาบ สะกดคำว่ารออาบอ
ต่อมานี่ตัวอะไร
ลาบ ต่อไปจาน จานก็คือตัวจอจานใช่ไหมคะสระอา แล้วก็นี่ตัวอะไรคะม้าก็คือตัวมอม้า รวมกันเป็นจออามอจาม
จา
ต่อไป นี่ตัวอะไรเอ่ยยักษ์
ยา
ก็เป็นตัวยอยักษ์ใช่ไหมคะสระอา
ยักษ์ยอยักษ์
อันนี้แหวนก็คือตัววอแหวนเรามาเขียนคำรวมกันจะเป็นคำว่า ยออาวอ
อา
ยออาวอ
ยาวค่ะ
เก่งมาก อ่ะงั้นคุณลูกไปต่อนะ อ่ะเด็กๆดูหน้าที่ยี่สิบลูกหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ คุณลูกขอเร่งเวลานิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะหมดเวลานะคะก็หน้ายี่สิบนะลูกให้นักเรียนคัดเส้นตาม
ต่อ
อะไร
รอยปะนะคะ ให้นักเรียนคัด
รูปอะไร
ตา
คัดคำตามเส้นปะนั่นเองอ่ะเด็กๆดู
เขียน
ภาษา
คำแรก
อ่า
อันนี้ใช่ไหม
คำแรกอะไร
มันจะเรียกว่าดา
ไม่นี่ดาว
ออาตา
อันนี้ว่า
ขอโทษทีลูกยังอยู่หน้าสิบเก้าอยู่นะตา
อะไร
อ
ขอโทษ
นี่อะไร
อาตา
ทีลูกขอโทษทีครูดูหน้าผิดเมื่อกี้ครูดูผิดผิดหน้านะคะ
อ๋อ
ข้อห้าลูกข้อห้าครูดูข้อหกขอโทษทีนะคะ ข้อห้าให้นักเรียนเขียนคำสระอาจากภาพแล้วฝึกอ่านลูก
ไม่ มันเปิด
อ่าดูดูข้อห้าข้างล่างลูกขอโทษทีหน้าสิบเก้านะคะ
อะไร เอา
เมื่อกี้ครูเผลอเปิดไปหน้ายี่สิบครูข้ามหน้าไปอ่ะรูปแรกรูปนี้เขา
ดอ
รอนะ
ให้เราเขียนคำว่าตาลงไปอ่ะเด็กๆเขียนเลยนะคะ
ตา
เลย
ต่อไป
ต่อเลย
ขา
เลยแน่เขียนลูก
เลือกไป
ต่อไป
ค่ะ
ดาว ต่อไปพานนะคะ รูปนี้คือตัวอะไรลูก ควาย
อ่ะ
ไปก่อนนะ ครูไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูย้อนหลังได้เนาะ
วดาว
อ่ะเดี๋ยวหมดเวลา อ่ะทีนี้เด็กๆดูหน้าที่ยี่สิบ
วอแหวน อาน
ให้นักเรียนเขียนนะคะ ให้นักเรียนคัดตามเส้นประ
ออา
อ่ะคำแรกเด็กๆคัดตามรอยประไปเลยนะคะ
ตอ
ดารา
ดารา
ไปคำที่สองปากกา
ตอ ออา
เด็กๆคัดตามรอยเลยเนาะ คำที่สามค้าขาย
อ
คำที่สี่หน้าตา
ไปข้อไหนแล้ว
ไปนะคะ
นอนหนู คุณครูไป
เด็กๆดูข้างล่างลูก สรุปอยู่ข้างล่างแล้วเนาะ หน้าหน้าที่ยี่สิบข้อที่เจ็ด
อ
ให้นักเรียนเขียนคำสระอาตามที่กำหนดนะคะ
วออา วาย วอ อา
อันนี้ ให้เด็กๆบอกชื่อสิ่งมีชีวิตสองชื่อ ตรงนี้เด็กๆใส่ไปเลย ชื่ออะไรก็ได้อ่ะคุณนุชยกตัวอย่างมาให้ดู
อ อา
สิ่งมีชีวิตเยอะแยะเลยที่ที่มีสระอา
ปา
มีคำว่าปลากับคำว่าม้า
ปา
คุณนุชยกตัวอย่างมาให้นะคะ
ปา
ยังมีสัตว์ชนิดอื่นอีกที่มีคำที่มีสระอา
ปะ
เช่น หมาหมาได้ไหมลูก
สิ่ง
ได
มานี่ก่อนได้
้ นะคะ
สิ่งมีชีวิตเกิดขึ้น
ลาได้ไหมคะ ได้นะคะแต่เด็กๆยกตัวอย่างมาสองคำนะคะ
หอมอ เร็วๆจะไม่ทัน ไม่ทันเขาก็ไม่ได้พักอ่ะหอมออาหมา
ไปซื้ออ่ะต่อไปนะคะ ให้เด็กๆบอกชื่อสิ่งที่ไม่มีชีวิตสองชื่อครูนุชครูนุชยกตัวอย่างคำว่าถาดกับคำว่ามีอ่ะคำว่าร้านนะคะ อ่ะเด็กๆเขียนลงไปเลยเนาะ
อาปลา
ชื่อสิ่งที่ไม่มีชีวิตมีเยอะแยะเลยนะคะ อาจจะเป็นโต๊ะก็ได้ใช่ไหมคะ
เออ
อาจจะเป็น
เออ
ตู้
อา
นะคะ ได้หมดเลยที่เด็กๆยกตัวอย่างมานะคะ
มามาไม่โทรมา
ถูกต้องหมดนะคะ อันนี้ครูนุชยกตัวอย่างให้เด็กๆดูเนาะ
มาเออ
เฮ้ย คุณครู สิ่งมีชีวิตคุณครูเอาเหมือนหนู
อ่าได้ค่ะคุณครูคุณครู
สาระอา ไม่โทร
เด็กๆยกตัวอย่างเหมือนครูก็ได้นะคะ
โทร
หรือไม่เหมือนครูก็ได้นะคะ
ออา
เด็กๆถูกต้องถ้าเด็กๆยกตัวอย่างมาที่ที่เหมือนครูก็ถูกต้องนะคะ
คือสิ่งไม่มีชีวิต มีชีวิต
ทีนี้ครูนุชขอสรุปหน่อยนะคะ ข้างล่าง หน้ายี่สิบนะคะ ข้อที่แปดนะคะ ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องสระอา สระอาเป็นสระเสียงอะไรลูก เสียงยาว
เดี๋ยวก่อน
จ้า
อ่า เด็กๆเขียนคำว่ายาวลงไป เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น อ่ะ
นี่นี่
นะคะ
อาบน้ำแล้วก็ปิดม่านไปเลย
ครูผมไม่ทัน
ทันไหมเอ่ย
อันนี้เป็นสระ
วันนี้คุณนุชขอเร่งเวลานิดนึงกลัวจะไม่ทันเวลา
แม่จ๋าหนูทำหนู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 
ทันเนาะ
หนู
อ่ะ
ก็
ถ้าใครเสร็จแล้ว มีใครเสร็จแล้วบ้างลูกยกมือให้คุณนุชดูหน่อยเร็ว
เสร็จแล้ว
มีคนเสร็จไหมเอ่ย อันนี้คุณนุชให้งานเด็กๆสองสามหน้าเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่า ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ โอเค ใครที่เสร็จแล้วเดี๋ยวเด็กๆชูงานให้คุณนุชดูเลยลูก ชูขึ้นมานะคะ เดี๋ยวคุณนุชจะขออนุญาตแท็บหน้าจอไว้นะคะ จะหมดเวลาแล้วคุณนุชก็ขออนุญาตเร่งเวลานิดนึงนะคะ
ครูก่อน ครูให้คุณครูก่อน
เสร็จแล้วชูเลยลูก
อ่ะ
ส่วนใหญ่เสร็จแล้วน่ารักมากเลยนะคะ เก่งทุกคนเลย เด็กนักเรียนชั้น
ครูให้
ปหนึ่งกลุ่มที่หนึ่งนะคะ เด็กๆเก่งมาก คุณครูนุชนะคะ ชื่นชมนะคะ เด็กๆที่ตั้งใจเรียนนะคะ ทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวคุณนุชขอแคปหน้าจอเลยนะลูกนะ
พัดลม
บ๊ายบายครับ
พัดลมเนาะ
เดี๋ยวหลังจากหมดเวลาเรียนแล้วให้เด็กๆถ่ายรูปสร้างอัลบั้มส่งคุณครูประจำชั้นที่ห้องกลุ่มของนักเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูนุชนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในชั่วโมงหน้านะคะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณครูบ๊ายบายครับ
อา ปากกา
ไปได้
ปากกอปาก
อ่ะ